ในภาวะที่ประเทศไทยประสบกับปัญหาทางการเมืองที่มีผลกระทบต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และทำให้ราคาหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ไทยลดต่ำลง แต่หากมองย้อนกลับไปในวิกฤตการณ์ทางการเมืองที่ตลาดหุ้นต้องเผชิญนั้น พบว่าดัชนีตลาดหุ้นจะกลับมาฟื้นตัวสู่จุดเดิมในระยะ สาม เดือน ห้า เดือน และ สิบสาม เดือน แต่หากสถานการณ์ยังคงอยู่ในภาวะคลุมเครือ อาจมีผลทางจิตวิทยาในการเข้ามาลงทุนของนักลงทุนต่างชาติ และหันไปลงทุนในตลาดหุ้นประเทศอื่นในแถบอาเซียนด้วยกัน เช่นตลาดหุ้นของเวียดนาม ที่ตอนนี้มีความมั่นคง และสามารถเติบโตได้ในอนาคต เพราะปัจจุบันเวียดนามมีตลาดหลักทรัพย์ถึงสองแห่ง คือตลาดหลักทรัพย์โฮจิมินห์และตลาดหลักทรัพย์ฮานอย ซึ่งที่ฮานอยเป็นตลาดหลักทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จในด้านการพัฒนาตลาดพันธบัตรของรัฐบาลเวียดนาม ทำให้ต้นทุนทางการเงินของภาครัฐลดต่ำลง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการไปกู้จากธนาคารพาณิชย์ทั่วไปค่ะ
ดอกเบี้ยก็เยอะนะฮะ เพราะว่าก่อนที่จะเรามันเราทำที่ auction ที่ตลาดเนี่ย ประมาณอัตราดอกเบี้ยเนี่ย แล้วเขาทำ underwrite แล้วก็ก็เขาทำไอ้ private placement อัตราดอกเบี้ยมันส่วนใหญ่มันจะมาประมาณสูงกว่าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่ปัจจุบันนี้นะฮะ เราทำ auction ปัจจุบันนี้ตลาดเนี่ย ถ้าถึงขั้นปัจจุบันนี้นะฮะมันก็ ถ้า สองปีประมาณสองปีสามปีมันต่ำกว่าประมาณเกือบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกือบหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่ผมบอก auction ประมาณ สองพัน ล้านเหรียญ สอง สองประมาณ สองหมื่นล้านเหรียญนะ
หากเปรียบเทียบกับประเทศไทยแล้ว ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่าสนใจ เพราะเวียดนามมีจำนวนนักลงทุน หนึ่งจุดสอง ล้านบัญชี ขณะที่ประเทศไทยมีจำนวนนักลงทุนที่เปิดบัญชี เก้าจุดเจ็ด แสนบัญชี ด้านปริมาณการซื้อขายของตลาดหุ้นฮานอย การซื้อขายต่อวันอยู่ที่ เก้าร้อย ล้านบาท Market Cap หนึ่งจุดเก้า แสนล้านบาท พี อี สิบเก้า เท่า ตลาดหุ้นโฮจิมินห์ซื้อขายเฉลี่ยต่อวัน สองพันหกร้อย ล้านบาท Market Cap หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท พี อี สิบสาม เท่า ขณะที่ประเทศไทยมีการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ สามหมื่น ล้านบาท Market Cap สิบสอง ล้านล้านบาท และ พี อี สิบสอง เท่าค่ะ
การพัฒนา ตลาดหลักทรัพย์ของฮานอยนั้น ได้เป็นไปได้อย่างเรียกว่าก้าวกระโดดทีเดียวนะครับ คือทางผู้บริหารในนี้มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ขณะนี้การพัฒนา ในบางเรื่องที่ในประเทศเราเนี่ยยังถือว่ายังเดินหน้าไม่ได้ อย่างเช่นตลาดบอนด์ นะครับ ทางนี้เนี่ย ตลาดบอนด์เทรดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ Exchange นะครับ ถ้าเป็นตลาดแรก ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเกิดขึ้นที่ Exchange นะครับก็มี ความโปร่งใส มากนะครับ ในแง่ของการพัฒนา ผู้ลงทุน มีถึงหนึ่งล้านกว่าหนึ่งล้านบัญชี ซึ่งในเมืองไทยมีเพียง เก้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับบัญชีเท่านั้นนะฮะเห็นได้ว่า ของประเทศเวียดนามนั้นอันนี้พูดถึงที่นี่คือเวียดนาม เฉพาะฝั่งเหนือนะครับไม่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 นับ ที่ โฮจิมินห์ Stock Exchange ก็มีบัญชีมากกว่าประเทศไทยแล้วนะครับในขณะที่เขาตลาดเพิ่งเกิดขึ้นมาเพียง สิบห้า ปีนะครับและมีในเรื่องอื่นๆอีกดังนั้นในการที่ประเทศเราจะเปิดเป็น เอ อี ซี เนี่ย เราคงจะต้องเรียนรู้ว่าความพร้อมของประเทศอื่นๆเป็นอย่างไร
นอกจากนี้ในอนาคตจะมีการดึงดูดนักลงทุนให้มากขึ้น เช่นการใช้ตลาดอนุพันธ์เข้ามาเพิ่มสัดส่วนให้กับนักลงทุน โดยดูต้นแบบจากตลาดหลักทรัพย์ของไทย และนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตลาดและนักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ตลาดหลักทรัพย์โฮจิมินห์และตลาดหลักทรัพย์ฮานอย มีแผนที่จะรวมตลาดเวียดนามเป็นหนึ่งเดียว เพื่อขยายมูลค่าและดึงดูดนักลงทุนให้มากยิ่งขึ้น แต่ยังติดข้อกฎหมายในเรื่องของสกุลเงินที่ยังไม่เป็นที่นิยม และข้อกฎหมายในการควบรวม ซึ่งคณะกรรมการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เวียดนามกำลังเป็นผู้พิจารณาให้ทันก่อนเปิด เอ อี ซี ค่ะ
ที่จริงแล้ว ไอ้ไอ้ทางนโยบายของทางด้านรัฐบาลนะฮะ ไอ้การเข้าร่วม เอ อี ซี นั้นเป็นสิ่งที่เป้าหมายที่พวกเราต้องทำนะ แต่มันก็อยู่บนพื้นฐานที่พวกเราก็ก็กำลังอยู่ในระยะในการเตรียมตัว นะ เอ่อแล้วก็เพราะว่ายังไง ถ้าเข้าไปทำได้มันก็มีมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่พวกเราต้องทำนะหนึ่งต้องต้องทางด้านกฎหมายเราต้องแก้ยังไงให้มันเข้ากันได้ สองไอ้ระบบการเงินการธนาคารของพวกเรามันก็ต้องร่วมกันได้และสามเรื่อง currency พวกเรามันมันไอ้เงินดงของพวกเรามันยังไม่เป็นเงินเป็นตัวเงินที่มัน แบบมันเปลี่ยนไปได้ตาม ตามตามระบบของสากล เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการที่เข้าไป ที่พูดว่าเทคนิค อาจจะเข้าไปได้ แต่มัน มันเรื่องไอ้โครงไอ้ไอ้สิ่งแวดล้อมนะฮะ ทั้งหมดมันยังมีปัญหาอยู่ อ่าแล้วก็ แต่ผมคิดว่าเออค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ
สำหรับ Market Cap สิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของตลาดหุ้นในอาเซียน พบว่าตลาดหุ้นสิงคโปร์มี Market Cap มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่สี่ แสนล้านเหรียญสหรัฐ รองมาเป็นตลาดหุ้นมาเลเซีย ห้าแสนล้านเหรียญสหรัฐ ขณะที่ไทยอยู่ในอันดับสาม สามจุดห้าสี่ แสนล้านเหรียญสหรัฐ อินโดนีเซียอยู่ในอันดับที่สี่ สามจุดสี่เจ็ด แสนล้านเหรียญสหรัฐ ฟิลิปปินส์ประมาณ สองแสนล้านเหรียญสหรัฐ โฮจิมินห์อยู่ที่ ห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ และฮานอยอยู่ที่ หกพัน ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ